น้ำค่ายดีเกินป้าเป๋วค่ายไม่ทันต้องมาช่วยค่ายน้ำรู้ไหม
แก้วป้าแก้วน้ำม่วงแก้วที่
น้ำม่วงอะลูก
ค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว น้ำม่วงน้ำม่วง น้ำม่วงน้ำม่วง
แก้วกี่บาทอะป้าแก้ว
นี่ แก้ว20จ้า
หนูอยากอยู่10 บาทนี่ทำปื้ออะ
หนูอย่างตาน10 บาท
มัน
ซึ่งน้ำม่วงแก้ว20ซึ่งหนูกินม่วงไอ้กินน้ำมา
หนูกินหนังร่องยางเลย
ได้ลูกแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว กินหนังม่วงกินหนังน้ำอย่างตาน 10 บาท
ค่ะ อย่างตัง10 บาท
ง่ายมาก กินหนังม่วงกินหนังน้ำ เปลี่ยนแก้วเปลี่ยนรถได้ต่างม่วงต่างน้ำ10 บาทดูเงา
เอาป้าแก้ว10 บาท
ขอบใจนะ เจ้ามาเจอแล้วนะ
ได้
มีตัง10 บาทเตะน้ำแก้ว20ฉันไม่ใช่พิษใช่ไหมเธอแล้วก็ไอ้10 บาทอ่ะฉันนี่ย้ายปลือแถว20อ่ะเจ้าร้านค่าตุ้นก็ได้ฉันเลย10 บาทนี่แหละส้มรักค่ะ